พูดถึงแมว ต้องพูดถึงเรื่องการนอน บังออนเอาแต่นอนต้องยกให้แมว แมวเป็นสัตว์ที่นอนได้แบบได้ทุกอริยาบถ ได้ทุกสถานที่ ได้ทุกสถานการณ์ เล่นเล่นอยู่อะสามารถหลับได้แบบสบาย แบบไม่ได้สนใจอะไรเลย ออสตินก็เช่นเดียวกัน ออสตินสามารถหลับได้แม้กระทั่งเวลาที่กำลังแบบเล่นสนุกสนุกหรือว่ากำลังสนใจอะไรสักอย่าง เขาสามารถหลับได้ทันที ว้าว <laughs> พูดเสร็จ พูดเสร็จก็หาวเลย วันนี้เรามาดูพฤติกรรมของออสตินกัน บรรยากาศตอนเช้าพอเห็นเราตื่นขึ้นมา เขาจะมีอาการที่แบบดีใจละลิกละลีอะไรประมาณนี้ ยังไม่ถึงเวลาอาหารเช้า เขาก็จะเล่นไปตามภาษาเขานี่แหละ มาดูกันว่าออสตินใช้เวลากี่นาทีในการที่แบบเริ่มจะง่วงนอนแล้ว ไปชมกันค่ะ